สิบห้า ที่เที่ยวอุตรดิตถ์ไปง่ายไม่ต้องคิดเยอะ อุตรดิตถ์เมืองท่องเที่ยวเรียบง่ายสไตล์ล้านนาที่เป็นเส้นทางผ่านไปยังภาคเหนือหลายจังหวัดแต่ถ้าใครต้องผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วไม่แวะเที่ยวบอกคำเดียวเลยว่าพลาดเพราะที่นี่มีธรรมชาติสวยๆของน่ากินละลานตาท่ามกลางบรรยากาศสบายๆรอให้นักท่องเที่ยวได้ตักตวงความฟินก่อนออกเดินทางต่อ หนึ่ง อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ที่เที่ยวอุตรดิตถ์ยอดฮิตเป็นเทือกเขากั้นพรมแดนไทยลาวนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวภูสอยดาวเพื่อพิชิตยอดเขาซึ่งต้องเดินเอาผ่านเนินชื่อโหดๆหลายเนินทางเดินลาดชันแต่ก็เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวสายลุยหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวภูสอยดาวกันทุกปีนอกจากนี้บนอุทยานยังมีน้ำตกน้ำตกสายทิพย์และน้ำตกภูสอยดาว ที่เป็นจุดเช็คอินสำคัญบนอุทยานที่ต้องมาเที่ยวเช่นกัน สอง เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าที่หลายคนรู้จักกันดีที่เที่ยวอุตรดิตถ์แห่งนี้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีมีบ้านพักหลายขนาดรองรับทั้งมาเที่ยวแบบคู่กลุ่มแก๊งและแบบครอบครัว มีกิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่ถ่ายรูปกับจุดสำคัญต่างๆอย่างสันเขื่อนสะพานแขวนเฉลิมพระเกียรติบรมราชินาถสวนสุมาลัยนั่งเรือชมทิวทัศน์และกินปลาที่ร้านอาหารริมเขื่อน สาม ไร่องุ่นคานาอัน ที่เที่ยวอุตรดิตถ์แห่งนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเสมอด้วยอาคารสีสันสดใสสไตล์ทัศคานีสวนสวยและฝูงน้องแกะรวมถึงอุ่นของไร่นี้เป็นสายพันธุ์จากอเมริกาและพันธุ์จากออสเตรเลียออกดอกออกผลสลับเวียนไปทุกเดือนตลอดปีนอกจากองุ่นยังมีเมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้สตรอเบอรี่มันเบอรี่และต้นกัลปพฤกษ์ปลูกเป็นแถว ซึ่งราวๆเดือนมีนาคมจะออกดอกสีชมพูสะพรั่งสวยงามไปทั่วบริเวณ สี่ อำเภอลับแล มาเที่ยวเมืองลับแลก็ควรได้ลองลองกองกับทุเรียนในอำเภอลับแลนี้มีสวนผลไม้หลายสวนที่เราสามารถขับรถชมผลไม้แวะถ่ายรูปซื้อของฝากหรือนั่งเล่นตามจุดชมวิวต่างๆได้มาถึงสวนผลไม้ก็ต้องแวะซื้อของเด็ดลับแลอย่างทุเรียนพันหลินหลงซึ่งเป็นทุเรียนผลเล็กเมล็ดฝ่อเนื้อแห้งแต่กลิ่นไม่แรง ที่จะออกผลในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ห้า น้ำตกแม่พูน เป็นน้ำตกที่เกิดจากการตกแต่งธารน้ำโดยการเทปูนให้น้ำไหลลดหลั่นจากบนเขาสูงลงมาดูคล้ายน้ำตกธรรมชาติสูงหลายชั้นแต่น้ำไม่ลึกเด็กๆสามารถลงเล่นน้ำได้บรรยากาศร่มรื่นมากที่ร้านอาหารและร้านจำหน่ายของที่ระลึกให้บริการนักท่องเที่ยวบริเวณใกล้ๆกับน้ำตกเป็นสวนลังสาดผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์ หก ภูเมี่ยง เป็นเทือกเขาแบ่งเขตระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์กับจังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกที่เที่ยวอุตรดิตถ์สำหรับสายเทรคกิ้งโดยเฉพาะเพราะทางเดินขึ้นเขาชัดนอและลื่นบางช่วงเป็นผาหินบางระยะต้องเดินข้ามลำธารไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต้องใช้เวลาสามวันสองคืนเป็นอย่างต่ำกว่าจะถึงยอดแต่ระหว่างทางมีน้ำตกสวยๆแปดชั้นให้ชม รวมถึงพืชพันธุ์น่าสนใจหลายชนิด หากจะมาเที่ยวภูเมี่ยง แนะนำว่าต้องเตรียมฟิตร่างกายให้พร้อม เจ็ด ภูแลลาว จุดชมวิวสองแผ่นดินที่สามารถมองลงไปเห็นบ้านเรือนของพี่น้องชาวลาวได้ ฤดูที่เหมาะแก่การไปที่เที่ยวอุตรดิตถ์แห่งนี้คือหน้าหนาว นักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์นอน รับอากาศเย็นแบบเลขตัวเดียวกลางคืนนอนดูดาวได้ หิวก็มีแคมป์ไฟปิ้งย่างตื่นขึ้นมาจะได้พบกับทะเลหมอกท่ามกลางธรรมชาติ อันสมบูรณ์ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่จิม แปด วัดใหญ่ท่าเสา เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งในอุตรดิตถ์อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก ความน่าสนใจอยู่ตรงโบสถ์ที่มีขนาดเล็ก มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบสมัยอยุธยาตอนปลาย บานประตูเป็นไม้แกะสลักสองบาน และมีหอไตรโบราณสีสันสวยงาม เก้า อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ ที่เที่ยวอุตรดิตถ์ตั้งอยู่ในอำเภอน้ำปาด เป็นป่าเบญจพรรณและมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ระยะทาง สอง กิโลเมตร จะเดินชมธรรมชาติ หรือนั่งพักผ่อนหย่อนใจในศาลาที่ทางอุทยานจัดไว้ให้ก็ได้บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย ไฮไลท์อยู่ที่ต้นสักอายุราว หนึ่งพัน ปี ถือเป็นต้นสักใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย สิบ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้ เป็นที่เที่ยวอุตรดิตถ์ที่จะแสดงแหล่งบ่อแร่เหล็กโบราณ ที่คนในท้องถิ่นเชื่อว่าเป็นแหล่งเหล็กน้ำพี้เป็นแร่เหล็กที่มีคุณภาพดี อาวุธที่หล่อจากเหล็กที่บ่อเหล็กน้ำพี้สามารถป้องกันภูตผีปีศาจ และสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ ภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงโบราณวัตถุที่ทำจากเหล็กน้ำพี้หุ่นจำลองขนาดครึ่งเท่า และขนาดเท่าจริงเกี่ยวกับโลหกรรมสมัยโบราณ สิบเอ็ด บ้านท่าเรือ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศมานอนในแพรมน้ำ แนะนำที่เที่ยวอุตรดิตถ์แห่งนี้เลย เป็นหมู่บ้านบนแพรมน้ำเล็กๆ บรรยากาศเงียบสงบอยู่ระหว่างทางก่อนถึงเขื่อนดินช่องเขาขาด มีบริการทั้งร้านอาหารที่พัก รวมถึงเรือชาวประมง สำหรับคนที่อยากไปตกปลาชมวิวในอ่างเก็บน้ำ สิบสอง วัดพระแท่นศิลาอาสน์ ที่เที่ยวอุตรดิตถ์ที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งที่นิยมของนักท่องเที่ยว วัดพระแท่นอุตรดิตถ์เป็นวัดที่ประดิษฐานพระแท่นศิลาอาสน์ปูชนียวัตถุสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดยังมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น จัดแสดงภาพเขียนภาพถ่ายในอดีตของวัดพระแท่นศิลาอาสน์ชุดและผ้าไทยโบราณ และมีจำหน่ายสินค้าจากชุมชนอีกด้วย สิบสาม ตลาดหัวดง ตลาดขายส่งและขายปลีกที่ใหญ่ที่สุดในอุตรดิตถ์ นักท่องเที่ยวมักจะแวะซื้อ ทุเรียนพันธุ์หลงลับแลและหลินลับแล กลับไปเป็นของฝาก ซึ่งเอกลักษณ์ของทุเรียนพันธุ์นี้จะมีลูกเล็ก เม็ดเล็กแต่เนื้อแน่นหวานมันกลิ่นไม่แรงมากแต่ราคาจะสูงหน่อย เพราะหากินได้ยากมาถึงถิ่นอุตรดิตถ์ทั้งทีควรแวะมาลองนะคะ สิบสี่ อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก หากได้ไปเยือนอุตรดิตถ์การมาสักการะท่านพ่อพระยาเป็นกิจกรรมอันดับแรกๆ เพื่อเป็นสิริมงคล ตั้งอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสามารถจอดรถแวะเคารพสักการะได้สะดวก ด้านในเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์สำหรับเรียนรู้ เป็นที่เที่ยวอุตรดิตถ์ที่ใครๆ ก็ต้องแวะเวียนไปสักการะไม่อย่างนั้นจะถือว่าไปไม่ถึงอุตรดิตถ์แนะนำว่าให้ไปแต่เช้าอากาศจะไม่ร้อนมาก สิบห้า อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน เป็นจุดแบ่งเขตจังหวัดแพร่กับจังหวัดอุตรดิตถ์ มีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจคือ จุดชมวิวทิวทัศน์ทะเลสาบสุริยันจันทรา ที่มีลักษณะเป็นอ่างเก็บน้ำที่รายล้อมด้วยทิวเขา ช่วงเย็นมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกสวยงามมาก ที่สำคัญเดินทางสะดวกรถยนต์สามารถขึ้นไปถึง มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและดูแลเรื่องความปลอดภัย